อยากให้ซินดี้แนะนำตัวหน่อยค่ะ ตอนนี้เรียนคณะอะไรมหาลัยที่ผ่านมา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ หรือว่าชื่อในวงการซินดี้ค่ะ เรียนคณะวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ตอนนี้ติดปีกอะไรบ้างนะลูกของสายการบินอะไรบ้างคะ
ค่ะ หนูติดปีกกาตาร์ไชน่าแล้วก็ Emirates ค่ะ
อ๋อสามสายเลยนะ
ค่ะ
สมัครเรียนคอร์สอะไรกับ ATDI บ้างคะ
ค่ะกับ ATDI หนูเรียนคอร์ส AI ค่ะ เป็นคอร์สที่คุ้มมากเลย มันรวม intensive มาให้หนูด้วย
อืมทำไมซินถึงเลือกที่จะเรียนกับ ATDI คะ
เพราะว่าหลังจากที่หนูสำรวจมาว่าอยากจะเป็นแอร์อยากจะได้คนช่วยไกด์อยากจะได้เพื่อนมาช่วย support อะค่ะพอเปรียบเทียบราคาแล้ว ATDI ให้ราคาที่ดีที่สุดกับหนูแล้วก็พี่ๆเป็นกันเองมากๆตอนที่ถามเรื่องของราคาแล้วก็คอร์สค่ะ
โอเค ปีกล่าสุดคือ Emirates อยากให้พี่ซินเล่าให้ฟังหน่อยว่าณวันที่ไปและตัวเองเป็นหนึ่งเดียวของสนามที่ติดที่ได้ Golden Call มีความรู้สึกยังไงบ้างและความยากง่ายมันต่างกับสนามไทยที่พี่ซินดี้เคยไป
ค่ะ ค่ะสำหรับสนามล่าสุดที่ได้ Golden Call เป็นสนามภูเก็ตนะคะเป็นคนไทยคนเดียวที่ได้ Golden Call จริงๆต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเห็น TikTok คือเราสมัครมาแล้ว 5 ครั้งค่ะนี่เป็นครั้งที่ 5
อือหือ
เข้า final มา 4 ครั้ง ทุกครั้งมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความกดดันมากค่ะเพราะว่า Emirates คือมันคือ process วันเดียวจบทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะมากๆแล้ววันนั้นเราจะต้อง
อืม
ดูดีที่สุดในแบบของเราค่ะแล้ววันที่
อือหือ
ได้ Golden Call มันคือวันที่เราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็พัฒนาตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ใช้หลักการตอบคำถามลดความตื่นเต้นในวันนั้นทำให้มันออกมาได้ดีมากกว่าวันอื่นๆค่ะ
อืมโอเค อาจารย์ที่ติวให้ซินดี้เป็นไงบ้างคะติวตรงไหมรีวิวอาจารย์พี่แวนอาจารย์
ค่ะ
พี่เอ๋ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับอาจารย์ที่หนูมาเรียนที่เนี่ยค่ะบอกเลยว่าทุกอย่างเป็น process ที่ทำให้เราชินกับการสัม Emirates มากๆเพราะว่า เหมือนเป็น mock up ทุกอย่างคือใช่เลยแล้วก็ตรงกับที่ไปเจอในสนามจริงๆไม่ว่าจะเป็น group discussion กลุ่มแรกหรือว่ากลุ่มที่2
อืม
โจทย์ที่เอามาใช้อะค่ะบางครั้งเป็นโจทย์ที่เราเคยเห็นในสนามจริงๆด้วยเพราะว่าเราไปมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็กลุ่มแรกเขาก็จะคอยอัปเดตตลอดว่าเดี๋ยวนี้กลุ่มแรกในแต่ละวันอะเป็นอะไรบ้างแล้ว
อืม
แล้วพอเราฝึกทำบ่อยๆ มันก็จะชินแล้วก็เวลาพูดมันก็จะไม่ได้ต้องคิดมากแล้วก็ไม่ได้เขินแล้วอะค่ะ
อืมโอเค
ใช่
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆพี่ๆที่น้องๆที่อยากจะติดปีกเหมือนพี่ซินดี้อย่างตั้งแต่ปีกแรกปีกสองปีกสามจนกระทั่งแบบหมวกแดงที่เราแบบใฝ่ฝันจริงๆอยากให้เป็นแรงบันดาลใจในการสู้กับมันหน่อยค่ะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยจากคนที่เคยผิดหวังแล้วก็เคยล้มเหลวนะคะคือเราอยู่กับมันมาเป็นปีกว่าเราเข้าใจดีว่าเวลาที่ผิดหวังหรือว่าไปไม่ถึงสิ่งที่มันอยากได้อะมันรู้สึกเสียใจแล้วมันก็ผิดหวังในตัวเองแค่ไหนแต่ว่าอยากให้ใช้เวลากับมันพอเราสามารถเอาตัวเองออกมาจากความล้มเหลวได้แล้วเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะเอาเวลาที่เราเศร้าเสียใจไปพัฒนาหรือว่ามาเข้าคลาสมาเจอเพื่อนๆเปลี่ยนให้มันเป็นพลังบวกแล้วพอสุดท้ายแล้วมันออกมาดีมันจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากก็คิดว่า5ครั้งก็เป็นบทพิสูจน์ได้ว่าถ้าสมมติเราทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
อืมโอเค สุดท้ายนะคะพี่เจนอยากให้แบบว่าอยากจะถามว่ามีความรู้สึกไงบ้างกับ ATDI กับอาจารย์แล้วก็กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นเรียนที่เราเคยแบบเคยรู้จักเคยได้พูดคุยกันมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาป่านนี้ทุกคนก็มีปีกไปกันหมดแล้วค่ะจริงๆกลับมาวันนี้ที่มารีวิวก็คือไม่ได้มีเพื่อนที่เราเคยเรียนมาด้วยกันแล้วเพราะว่าทุกคนก็มีปีกเป็นของตัวเองก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ATDI แล้วก็อาจารย์ที่สอนแล้วก็ให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีให้การ support เป็นพลังบวกให้ทุกครั้งที่เรามีเวลาว่างแล้วเราเข้ามารู้สึกว่าที่นี่เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค สุดท้ายขอ3คำให้กับ ATDI ของเราหน่อยค่ะพี่ซินดี้
สามคำให้ดีก็น่าจะเป็นรักคุ้มมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค